เรื่องย่อก็คือ นางเอกเนี่ยนะคะ พาลูก ไปพักที่บ้านพักกลางป่า แล้วก็โดนผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย ลักพาตัวลูกไปนะคะแล้วก็ระหว่างการตามหาลูกก็ได้เจออะไรต่างๆในป่า ก็เป็นความหลอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง spoil ไม่ได้เลยอยากให้ดูกันเพราะว่าถ้า spoil นิดนึงเดี๋ยวมันจะไม่สนุก ประมาณนี้
แต่ละคนรับบทเป็นอะไรก่อนนะเราเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ ชื่อแคร์ค่ะ รับบทเป็นกิ่งค่ะ
เป็นยังไงบ้างบทบาทของเรา
ก็ตัวละครกิ่งนะคะ เป็นค่อนข้างมีความเป็น ศิลปินค่ะ แล้วก็เป็นนักเขียน มีความติดๆบางอย่างค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีสองขั้วอารมณ์ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะอยากมีครอบครัวค่ะ เพราะตัวเองก็มีปมตั้งแต่เด็กด้วย
เด่นคุณครับ
สวัสดีครับเด่นคุณครับ รับบทเป็นนบครับ นบเนี่ยก็จะเป็นนักแสดงหนุ่ม แล้วก็ค่อนข้างที่จะกระหายเงิน ยอมทุกอย่างเพื่อแลกด้วยเงินครับ
ครับปราโมทแสงสอนนะครับ รับบทเป็นสัปเหร่อครับ แล้วก็เป็นเหมือนหมอผีด้วยครับ คล้ายๆเณรแอร์ครับ รับบทดีแล้วเข้าใจเณรแอร์มากขึ้นครับ
ค่ะก็รับบทเป็นแพมค่ะ แพมก็เป็นพยาบาลที่ มีส่วนเกี่ยวข้องกับ น้องแพรในเรื่องด้วย แล้วก็ส่วนเกี่ยวข้องกับผู้ชายคนนั้นด้วยค่ะ ก็คือเป็นพยาบาลที่ทำแท้ง
ทำคลอด
ทำคลอด ก็เป็นค่ะ
ทำคลอดก่อนกำหนด
ใช่ค่ะ ก็บทนี้ก็ค่อนข้าง ท้าทายอยู่ค่ะใช่
ครับ ก็รับบทเป็นพระครับพระธุดงค์ครับ ต้องโกนผมโกนคิ้วครับ
ต้องเข้าถึงบทบาทยังไงบ้าง
เป็นพระจริงๆ เป็นพระที่ ธุดงค์มาหลายปีแล้วครับ จนไปเจอกิ่งในป่าครับ ก็คอยช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ด้านนู้นค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยนะคะ รับบทเป็นหน่อยค่ะ หน่อยเป็นตำรวจนะคะ ที่กำลังท้องอยู่ค่ะ
เนี่ย
ครับผมบอสคงนั้นนะครับ ก็รับบทเป็นตำรวจครับ ก็ อยู่ในท้องที่นะครับ ก็ได้ตามหา ลูกสาวให้กับ
ลูกสาวครับ
เอ๊ะตำรวจ ลูกชายตำรวจไม่มีชื่อเหรอคะ
บอสเป็นสารวัตรบอสนะครับ
ตัวเล็กครับตัวเล็กตัวเล็ก
สวัสดีครับอั่งเปาครับ รับบทเป็นเกมครับ
โอเค สอนมาแค่นี้
ต้องไปดูในจอนี่แสดงดีด้วย
ค่ะ
อยากให้พิ้งกี้ spoil ความน่ากลัวมันคือยังไงบ้าง
spoil ความน่ากลัวเหรอคะก็ถ้าเกิดเต็ม10ก็ยังไม่ได้ดู
พูดทำไม
ขอบใจมาก
เต็ม10เท่าที่มาดามบอก ก็ดูจากหน้าแล้วก็เกิน5เนาะ ใช่เกิน5
ความน่ากลัวเหรอ
เกิน5อันนี้
เธอดูหนังผีบ่อยจนไม่กลัวอะไรแล้ว
ใช่แต่ว่าเอาความเขาเรียกว่ากุมารที่มีจริงน้องเกมละกันว่าใครที่เข้าไปดูแล้วเห็นฉากไหนที่แบบถ่ายติดอะไรก็ คอมเมนต์มาในโซเชียลก็ได้นะคะเพราะว่าในทีมงานก็เห็นน้องเยอะมาก <laughs> แล้วก็ในเรื่องนี้ค่ะก็เดี๋ยวเข้าไปดูการตีความกุมารของมาดามในเวอร์ชันนี้ว่ากุมารในเวอร์ชันนี้จะเป็นไงแต่ว่าความน่ากลัวน่ากลัวมาก
ค่ะ
อย่าง
ค่ะ
ค่ะ
ตัวพิ้งกี้เองได้แบบเห็นสิ่งลี้ลับอะไรอย่างนี้บ้างไหมเวลาถ่าย
เออเขาไปหาผู้ช่วยอะค่ะ เขาไปหาผู้ช่วยแต่ว่าเรายังไม่เห็นแต่ว่าก็คนในกองก็เห็นทุกคนเนาะแม่เนาะ
เข้าไปหาผู้ช่วยนี่คือเห็นเป็น
เห็นเป็นน้องมานั่งอยู่ที่ปลายเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบว่าเล่นเล่นเล่นของเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นใส่ชุด
เห็นเป็นเด็ก ค่ะ
น้องเกมเลย
ใช่
ใส่ชุดรูปปั้นนั้นนะคะใช่
ส่วนพี่ก็ถ่ายติดที่กระจกเลยค่ะเป็นเงาเด็กเหมือนชะโงกยืนดูอยู่ที่หน้าต่างนะคะก็ลักษณะเหมือนอันนี้เลยค่ะอันนั้นเป็นคืนวันก่อนที่จะถ่ายที่บ้านนะคะ ไม่ต้องยิ้มเธอไม่ได้ไปวันนั้น นะคะก็อยากให้ทุกคนที่มาดูวันนี้นะคะเห็นกุมารเกมเนี่ยวันนี้เราได้อัญเชิญเนาะเพื่อที่จะมาให้พรแล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะแสดงอิทธิฤทธิ์มากๆวันนี้เนี่ยใครมีอะไรอยากจะขอพี่ๆสื่อมวลชนหรือคนดูทุกคนนะคะลองขอดูนะคะเผื่อว่า งวดต่อไปจะเฮงจริงๆแล้วเกมมาให้ไปแล้วนะงวดที่ผ่านมาก็คือให้
ให้ใน
46แต่ว่าคลิปไม่ได้โพสต์
โพสต์ตอนที่มันออกไปแล้ว
ตอนที่ออกไปแล้วเพราะเราก็กลัวว่าเดี๋ยวจะไม่ออกไงปรากฏว่าออกจริงๆ46นะคะก็หวังว่าเกมจะให้อีกนะคะยังไงก็ฝากภาพยนตร์เรื่องกุมารด้วยนะคะฉายวันที่21กันยายนทุกโรงภาพยนตร์นะคะแล้วก็พวกเราทีมงานตั้งใจมากๆเลยก็มากรี๊ดแล้วก็มาสยองขวัญกันในโรงภาพยนตร์ทุกคนเลยค่ะ
ใช่
ครับ
พิ้งกี้นี่คือการกลับมา เป็นยังไงบ้างมันปรับตัวได้ยังมันชินแล้วหรือยังสำหรับเรา
ดีค่ะก็เรื่องนี้ที่มาดามบอกว่าจริงๆมาดามอาจจะไม่ได้มองเห็นแต่มีคนมองเห็นมากกว่านั้นก็คือน้องเกม น้องเกมเป็นคนเลือก <laughs> คือมันเหมือนแบบมันเหมือนว่าเรื่องเนี้ย คือไม่รู้ว่าใครบอกหนูมานะแต่ว่าเขาบอกว่า คือน้องเกมอาจจะเป็นคนเลือกตัวแสดงแล้วมาดามก็ทุกอย่างมันก็ลงตัวที่บทแพมคือเรา
ใช่ ใช่ค่ะก็คือ ใช้คำว่า บทแพมเป็นบทสุดท้ายที่จะหานักแสดงได้ แล้วอยู่ดีๆใช่ก็คือแบบคิวไม่ได้
ยากมาก
เล่นยังไม่ค่อยถูกใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขายังเกมยังไม่มาเข้าฝันบอกพี่ไงว่าโอเคแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยปกติเขาจะมาบอกตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหนูเขาเข้าฝันมายัง
จนกระทั่งไม่มีแล้วก็ อยู่ดีๆ โปรดิวเซอร์ก็บอกว่ามาละ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพิ้งกี้จะเล่นให้
ใช่ค่ะแล้วก็ในเรื่องเล่นไม่ค่อยเยอะมากแต่ว่ามาก็สะดุ้งสะดุ้งหรือเปล่าก็ไม่รู้
ค่ะ
<laughs> แต่ก็ถือว่าเป็นบทที่ไม่เคยเล่นนะคะแล้วก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในปีนี้ด้วยค่ะ
ค่ะส่วนคนที่อาจจะกดดันนิดนึงก็คือน้องแคร์นางเอกของเรื่องนะคะ ที่จะต้องแบกความเจอทั้งผีเจอทั้งหมอผีอะไรต่างๆคนนี้ที่ทำให้หนังเรื่องกุมารเนี่ย สมจริงมากๆนะคะเป็นนางเอกของเรื่องนี้น้องแคร์มีอะไรอยากจะพูดไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ เอ่ม พี่โหทำไมโยนมาอย่างเงี้ย
ก็คือน้องเขาเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากเนาะ
อืม
แล้วก็อายุก็ยังน้อย
ใช่ค่ะ
อายุเท่าไหร่นะ
27ค่ะ
27สำหรับพี่ก็คือยังน้อยมากเนาะแต่แบบว่าความสามารถนี่คือพี่รู้สึกว่ามันสามารถที่จะไปฮอลลีวูดอะไรอย่างนี้ได้เลย
อืม
เด่นคุณด้วย
ครับอุ้ยจริงเหรออุ้ย
เออ
อุ้ยโดนชมพี่โมด
เป็นยังไงคะเล่นเรื่องนี้
อ๋อเรื่องนี้แหละครับก็ เป็นการรับบทเล่นหนังที่ character ที่ไม่เคยรับเลย เรียกได้ว่าแบบไม่เคยรับ
อ่ะ
character แบบนี้เลยเป็นแบบ ตัวละครที่ค่อนข้างแบบ ใช้คำว่าอะไรนะสกปรกอะแบบประมาณว่าแบบมีความแบบ
เอ้า
ไม่ได้อาบน้ำ
จิตอะจิตใจสกปรกอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนแบบยอมแลกทุกอย่างกับเงินอะไรเงี้ยก็ถือว่าสนุก
อ่า ค่ะ
enjoy ในการเล่นบทนี้มากๆขอบคุณมาดามมากครับที่ให้ผมมีโอกาส
โอ้ยขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะ
คุณด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อย่างพอเจออาถรรพ์อย่างนี้เรามีการไปแก้ไหมครับพอถ่ายเสร็จแล้วมีต้องไปขอขมาหรือว่ามีอะไรไหมครับ
ก็เขาจะมาเข้าฝันหรือว่ามาปรากฏตัวให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะคะก็ล่าสุดเนี่ยพี่ไม่ได้เอาเกมออกงานเพราะว่าเกมอยากอยู่ในโปสเตอร์ใช่ไหมคะแล้วก็อยากให้เราโปรโมทเขาอะพี่ก็ตอนแรกอะบอกว่าไม่อยากให้เสนอเรื่องที่มันงมงายเกินไปอยู่ดีจะเอากุมารมาโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาเข้าฝันพี่ว่าทำไม ไม่เอาเขามาป่าวประกาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็เลยโทรบอกโปรดิวเซอร์ว่าช่วยเอากุมารเกมมาโปรโมทด้วยถ้าต้องไปต่างจังหวัดก็คือต้องไปพบ FC ต่างๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พลอยก็คือคนที่เห็น กุมารเกมตอนที่ถ่ายเสร็จแล้วไปนั่งรอกับพิ้งกี้อะค่ะมีคลิปนะคะถ้านักข่าวคนไหนอยากได้ภาพนิ่งนะคะที่พี่ถ่ายติดที่กระจกนะคะแล้วก็คลิปที่พลอยเห็นแล้วเขาก็สติแตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเห็นรูปปั้นกุมารเกมแล้วก็เป็นหน้าลอย เป็นเด็กลอยออกมายิ้มแล้วก็หน้าบึ้งใส่แล้วก็เขาก็ร้องไห้แล้วก็ลงไปนอนดิ้นอยู่กับพื้น
โอ้โห
ซึ่งพิ้งกี้ก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
จริงเหรอ
พิ้งกี้ก็บอกพิ้งกี้ฝันเห็นกุมารเกมด้วยใช่ไหมครับ
เอ่มไม่คนรอบข้างฝันค่ะของเรา เวลาเข้ากองก็จะทักน้องเกมอยู่แล้ว เป็นเหมือนสวัสดีเกมอะไรอย่างเงี้ยเหมือน
ที่บ้านที่บ้านชั้นล่าง
ทำความคุ้นเคยกับน้องแต่ว่าไม่เคยฝันแต่ว่าคนรอบข้างแล้วฝันแล้วก็ไปเจอแล้วก็มันมีเหมือนพี่นักข่าวคนหนึ่งอะที่ไม่เชื่อใช่ไหม เขาตามไปเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ป่ะคะ
ใช่
มีคนบอกว่ายัง
หนูนึกว่าพี่พูดจริงจังหนูก็ฟังอ่ะ
อยากเจอ แล้วก็เลยไปเข้าฝันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่เคยตัวพิ้งกี้ยังไม่เคยสัมผัสอะไรได้
ยังค่ะยัง
ช่วย
สักอย่าง
ค่ะยังค่ะน้องน่าจะมีฝั่งนี้มีไหมคะไม่มี
หนูด้วยอ่ะ
มีใครเห็นไหมไม่มี
พิ้งกี้พอเป็นเหมือนผลงานเรื่องแรกในปีนี้แล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ใช่ค่ะ
ความหลอนเนี่ยมีความตื่นเต้นแค่ไหนกับ feedback แฟนๆที่รอดูผลงาน
feedback แค่ได้เล่นเราก็ดีใจแล้วค่ะ เพราะว่าคือมาดามก็คือเป็น TikToker เหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ ก็คือตอนถ่ายก็คือ
แล้ว
เล่น TikTok ฝึกเต้นทั้งที่บทตัวเองเครียดมากอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็แบบก็กลัวว่าเขาจะเล่นได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ปรากฏ
แต่พอ แต่พอ
พอสั่ง action ปุ๊บ ก็เป็นแพมเลย
ใช่ค่ะก็จริงๆมันอยู่ที่มันอันนี้ต้องฝากก่อนนะคะ เพราะว่ามันคือเรื่องแรกที่มาดามเราได้เล่นด้วยกัน แล้วก็เป็นผู้กำกับด้วย
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าแบบในฐานะผู้กำกับอ่ะก็ไม่เคยเล่นกัน ก็ต้องขอบคุณมาดามด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะ
อย่างในปีนี้นอกจากบทบาทนักแสดงแล้วตัวของพิงกี้เองก็รับบทเป็นแม่ค้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแม่ค้าออนไลน์ค่ะ แล้วก็เป็นขายปลาหมึกด้วยค่ะแล้วก็
อืม เออ
แป้ง
ทำหลายอย่างขายแป้งด้วยค่ะ
ก็บังคับให้พี่ขายแป้งให้ตลอดเวลา ก็คือแบบมาดามฉันก็หันมาแล้วฉันก็ต้องหยิบตลับแป้งนางมาซับโอเคพอใจยังพอใจยัง
พอใจแล้ว
พอใจแล้ว
ในกองก็ใช้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ในกองก็ใช้ด้วยค่ะ
เป็นไงคะอีกหนึ่งบทบาทใหม่ของพิงกี้ในบทบาทแม่ค้าค่ะ
ใช่ สนุกดีค่ะตอนนี้กลายเป็นว่าเวลาตอนแรกไปตลาดแล้วก็เจอพี่อาร์ตสูตรเขาก็ ให้เราเป็นเหมือนพ่อค้าหมูกับพ่อแม่ค้าปลาหมึกอ่ะ
อืม
แล้วก็ขายแล้วก็ มันก็จะเป็นเหมือนจุดที่ทุกคนไปถ่ายรูปกับเราได้แล้วก็ไปซื้อปลาหมึกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถือว่าเป็นเราก็เป็นแม่ค้ากันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วนะมาดามเนาะ <laughs> จริงๆนักแสดงเป็นงานรองค่ะนักแสดงอาจจะเป็นงานรองอะไรอย่างเงี้ย
เขาบังคับให้พี่ขายของตลอด ค่ะ
เรียกว่าตอนนี้ขายดีจนมีลูกค้าเหมือนแบบอยากจะซื้อจากพิ้งกี้ตลอด
โอ้อันนี้คืออาจจะเป็นภาพใหม่ละค่ะ ก็คือปกตินักแสดงไม่ค่อยมาขายเต็มตัวค่ะ
อืม
อันนี้ถือว่าเรายืนแบบ5-6 ชั่วโมงต่อวันอะก็คือขายจริงๆ ไม่ได้แบบว่า ก็คือขายจริงๆเลยค่ะ แล้วก็กลายเป็นว่ามีแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มาสร้างเขาเรียกว่าให้ตรงนั้นมันมีเป็นจุดที่มีคนมาเยอะๆอะค่ะ
แล้วนี่เขาสอนคนอื่นเล่น TikTok ด้วย
เออ
พี่ด้วยนะคะตอนนี้น้องแคร์เล่น TikTok แล้วเป็นไงคะ
สนุกค่ะ หนูชอบคุยกับคนมากค่ะ
ใช่ค่ะ
ติดติด
ก็เนี่ยค่ะก็
ติดใจไหมคะพิงกี้ค่ะกับการไปแบบเป็นแม่ค้าไปยืนขายของเจอลูกค้าทุกวัน
ติดใจค่ะอาจจะเป็นอาชีพในฝันเลย
อืม
อาชีพในฝันแล้วก็เป็นอาชีพที่สนุกแล้วก็เป็นอาชีพที่ เรารู้สึกว่ามัน enjoy อะ
อืม
วันหนึ่ง
enjoy มาก
อันนี้คือมันจริงจังแค่ไหนกับการเป็นแม่ค้า
ค่ะ
จริงจังค่ะจริงจังไม่ได้เล่นเล่น
ปลาหมึก ก็คือไม่ได้ทำเป็นคอนเทนต์
จริงจังค่ะ
TikTok ก็คือพิ้งกี้ก็คือหมักปลาหมึกเองเลย
จริงจังขายแป้งด้วยแล้วก็ขายปลาหมึกด้วยแล้วก็ให้เห็นกันหน้าเตาไปเลยว่าเออใช้แป้งแล้วก็ทอดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าอาชีพแม่ค้าก็คือได้เงินเยอะกว่านักแสดงแล้วตอนนี้
ไม่จริงๆเราว่าการเป็น part แม่ค้ามันเป็น part ที่นักแสดงทุกคนเป็นหมดแล้วตอนนี้ถ้าสังเกตว่าในไลฟ์สดทุกคนก็นี่ก็ขาย
ค่ะ
นี่ก็ขาย
ก็พยายามที่จะให้นักแสดงทุกคนตอนนี้มี
ขาย
TikTok แล้วก็ฝึกที่จะไลฟ์สดแล้วก็ขายของ
อ่า อ่า
ตอนนี้น้องแคร์เนี่ยก็มี
ทุกคนขายแล้ว
ไลฟ์สดแล้วเหลือปักตะกร้าใช่ไหม
อ่า
แม่
หนูปักไม่เป็นค่ะ
หนูปักไม่เป็นเด่นคุณ
ฮะ
เมื่อไหร่จะเต้นลง TikTok
ก็ เอาไว้ก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวเก่งเมื่อไหร่เดี๋ยวเต้นลง TikTok ครับ
คนนั้นดีกว่า
นี่ล่าสุดอาร์ตี้
ครับ
เป็นไงคะมี TikTok แล้ว
ยากมาก
ยากมาก
โพสต์สักคลิปหรือยังคะ
ยังครับ
ครับ
ส่วนนุ่นไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะปาโมดนะคะ
วันนั้นไลฟ์กับที่ไปกินข้าวนะครับ
แล้วคุณมี account ของคุณยังครับ
ไม่มีครับ
ไม่มี
เขาส่งอะไรเต็มเลย
เออโพส IG โพส IG ปีละกี่ครั้ง
แล้วแต่อารมณ์ครับ
เออเนี่ยค่ะก็เป็นแบบนี้
อย่างของพิ้งกี้ถ้าคนจะไปติดตามร้านเราต้องได้ติดตามได้ที่ไหนบ้างยังไง
ตอนนี้ก็คือไปที่ตลาดปลาบางแสนได้ค่ะ แล้วก็ มีสาขาที่เขาแบบเหมือนไปเปิดอีกอะค่ะ ก็ล่าสุดมีที่จอร์จแฟร์ด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
เราขายแฟรนไชส์เหรอครับพิ้งกี้หรือยังไงครับ
ขายด้วยค่ะ
จ๊อดแฟร์สาขาไหนครับ
สาขาแดนเนรมิตค่ะ
เอาเดี๋ยวฉันจะต้องไปซื้อแฟรนไชส์
ใช่
ใช่ไหมฉันต้องไปซื้อแฟรนไชส์เลย
ใช่เธอให้ฟรี
เอาเธอโปรโมทหนังก่อน
อ๋อเอาโปรโมทหนังปลา แม่ปลาหมึกเราขายปลาหมึกเราขายในโรงปะ
อ่ะอย่างวันนี้
เอาปลาหมึกมาเลี้ยงพี่เขา
แล้วร้านแล้วไปร้านไหนถึงจะได้เจอพิ้งกี้
อะไรนะ
ไปสาขาไหนถึงได้เจอพิ้งกี้
ไปสาขาตลาดปลาบางแสนนะคะ ถ้าเกิดเดือนพฤศจิพร้อมเจอพี่อาร์ตประสุทธิ์ด้วย เพราะว่าเขาไปขายหมู กรอบที่เขากางเต็นท์เลย ก็เจอกันแบบเนี่ยค่ะ ที่พฤศจิกายนนี้
ไม่งั้นถามรายได้พิ้งกี้พิ้งกี้ด้วยความที่เป็นพิ้งกี้ไปปิ้งเองรายได้มันดีไหม
โอ้
ต่อวันขายได้เท่าไหร่
อ่ะจริงๆให้พนักงานอยู่ได้ละค่ะ พนักงานเขาก็อยู่กันได้ แล้วก็จริงๆทอดปลาหมึกจริง ๆ มันเหมือนมัน ตัวหนึ่งเออเดี๋ยวก่อนนะต่อวันมันน่าจะประมาณ100กว่าตัว มี100กว่าตัวมากสุดก็100-200อะค่ะ คือมันมากสุดได้แค่นั้น เพราะว่าเตาเรามีสองเตา แล้วเราก็พื้นที่เราน้อย เราก็ไม่สามารถ เตายาวได้อะค่ะ ก็เลยได้แค่มากสุด4ตัวต่อรอบ ก็เลยขายไม่ได้แบบโอ้ได้เยอะขนาดนั้นก็ปกติ
จริงๆมันขยายได้อีกไหมอะที่แบบ
มัน เนื้อที่เราน้อยตรงนั้นนะคะ มันเป็นเหมือนแบบ ให้คนมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะไม่ได้มากแต่ว่าเราเน้นการได้เจอคนแล้วก็ได้มาถ่ายรูปกัน แล้วก็เหมือนปลาหมึกตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
พอกระแสมันดีแบบอยากจะใจอ่อน ให้ลูกค้าแบบว่าขยายร้านให้มันมากกว่าเดิม
เปิดแฟรนไชส์เพิ่มมากขึ้น
หนูว่าไอ้ตรงเนี้ยเอาให้แบบเหมือนให้มันดีที่สุด แล้วก็จริง ๆ ทุกวันนี้ก็มีหลาย ๆ ท่าน ขับรถมาจากต่างจังหวัดเพื่อที่จะมาซื้อปลาหมึกอะค่ะ ก็แค่ได้เจอเราก็ดีใจแล้ว เหมือนเขาก็มาเหมือนให้กำลังใจแล้วก็ให้ซื้อปลาหมึกกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่า งานก็ปังรักก็รุ่งใช่ไหมคะพิ้งกี้
ใช่
เฮ้ย
พี่ขออนุญาตถามเลย
ให้มาดามตอบได้ไหม
ถ้ามาดามตอบถ้ามาดามตอบได้ช่วยได้พี่ไม่ติด พี่ถามกันเรื่องพี่ตุ้ยเลยสรุปแล้ว
อุ้ย
อุ๊ย
เขาระบุชื่อเลยอ่ะ
อันนี้เขาสัมภาษณ์รวมไหมเนี่ย
ขออนุญาตพี่เอาสั้นๆพี่อยากรู้
สัมภาษณ์รวม
พี่ลุ้นมาก
อันนี้เราถามอะไรนี่เรา
ให้เขาตอบเอง
กุม ไม่ตอบเรื่องอื่นเนาะ
พิ้งกี้ตอบได้
ตอบได้เท่านี้
ไม่ถามเหมือนกันเรื่องตอนนี้ความรักเป็นไงบ้างสำหรับตัวพิ้งกี้เองมองความรักยังไงบ้าง
ความรัก ดีความรักดีค่ะก็คือได้พลังงานมวลความรักเยอะ แล้วก็ทำให้สดใส อย่างนี้ได้ก็คือมวล
มาดาม
ตใจเลยยิ่งกว่าเราอีก
เขาไม่เคยพูดนะ
มวลความรักไง
จากทุกคน
ใช่
นะ
มวลความรักจากมาดาม
อย่า
แสดงว่ามวลความรักคนนั้นคือเขาร้องเพลงเพราะไหมครับ
ใครคะ
มวลความรักอันนั้นน่ะที่ได้รู้สึกว่าพลังดีๆเขาร้องเพลงเพราะไหมครับ
แค่เธอร้องเพลงเพราะหรอ
ใช่
เพราะค่ะ
ใช่ครับ
มวลความรักดีไหมคะ
ดีค่ะ
เอ้า
แสดงว่าตอนนี้ก็คือ
เกรงใจทุกคนเนาะ
ตอนนี้ก็ถือว่าพิ้งกี้เปิดใจมากขึ้นใช่ไหม
อุ้ย ไป หนูว่าพูดต่อไม่ได้เลยเนี่ย
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพิ้งกี้เนี่ยอาจจะไปดูหนังกับ FC ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อาจจะไปที่ชลบุรีบ้างหรืออาจจะแบบไปที่ภาคอีสานอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวรอประกาศวันนะคะแล้วก็รอทีเผลอนิดนึงแล้วก็แอบถามเรื่องความรักเผื่อจะหลุดปากแบบเมื่อกี้
ไปด้วยไหมครับ
รอตอบไปที่ชลบุรี
มวลความรักไม่รู้แต่มวลสารในกุมารวันนี้แสดงอิทธิฤทธิ์แน่ๆทุกโรงภาพยนตร์
อ่ะพิ้งกี้นะตอนนี้หัวใจชุ่มฉ่ำเนาะ
ชุ่มฉ่ำเหมือน
ชุ่มฉ่ำ
ผิวหน้าที่ทาแป้งที่เขาขายอยู่
อันนี้คือเป็น ล่ามแปลค่ะ ตอบให้หน่อย
เขาบอกว่าให้คิดเอาเองค่ะ
ไม่งั้นถามมาดามปันนี่คิดเหมือนที่ทุกคนคิดไหมครับ ที่ใน TikTok ลงเรา พยักหน้าพอใช่ไหมครับ
อ่ะ
อย่าเลิกลัก
ไปละ
เออ
เหงื่อแตกต้องซับแป้งแล้วนะ
โอ้โห
ไม่งั้นสุดท้ายอยากพิ้งกี้ขอบคุณหลายคนค่อนข้างยินดีกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมา
ขอบคุณทุกคนเนาะ
ว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะสำหรับพลังงานดีแล้วก็ขอบคุณสำหรับการซื้อปลาหมึกด้วยนะคะ ก็ถ้าอยากทุกวันนี้ไลฟ์สดอยู่ก็ไปเจอมวลสารความรักได้ในนั้นนะคะไลฟ์ตั้งแต่เช้าแล้วก็กลางคืนค่ะเจอได้ทุกรอบเลยค่ะ
โอเค
ภาพยนตร์เรื่องกุมารด้วยนะคะเข้าโรงแล้ววันที่21นี้ค่ะ
แต่เขาช่วยย่างด้วยใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
เขาช่วยย่างไหมที่อยากรู้เขาช่วยย่างไหม
กุมารน่ะเหรอ กุมารเขาตามพิ้งกี้อยู่แล้วค่ะ เขาตามอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยกุมารไปคุ้มครอง
เรียกว่าของพี่ตุ้ยก็ happy ดีใช่ไหมคะ
จะเอาให้หลุดให้ได้
ถ้าพิ้งกี้บอกว่าใช่พี่จบเลย
ใช่เลย
ไม่มีทางได้ยินทำงานด้วยกันมาไม่เลยค่ะเต้น TikTok อย่างเดียว
แสดงว่ามาดามปันนี่ก็เพิ่งได้ยินวันนี้ว่า
ก็พร้อมๆกับทุกคนเนี่ยค่ะเพราะปกติทำงานพี่ก็จะไม่ถามเรื่องส่วนตัว
แต่มาดามวันนี้ดูเลิ่กลั่กนะครับ
วันนี้เรา
พี่เลิกลักอยู่แล้ว พี่ฝากนักแสดงทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก
ให้ถามทุกคน
หนังเรื่องกุมารด้วยนะคะ ถ้ามีโอกาสอยากให้สัมภาษณ์น้องแคร์เด่นคุณ แล้วก็นักแสดงเรื่องอื่นด้วย
อ่ะไม่งั้นให้น้องกุมารตัวเล็กฝากได้เป็นกุมารใช่ไหมคะลูก
ครับ
อ่ะหนูฝากกี้อุ้มไหวเหรอลูกเอา
เธออุ้มไหวเหรอ
อุ้มกี้กุมารเล่นนะ
โอ้ยไม่ไหว เด่นคุณมาช่วยไหม
เดี๋ยวปิ้งปลาหมึกไม่ได้นะ
อ่ะอ่ะเร็ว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 เอา
อ่ะกุมารฝากเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
พูดแล้วหนึ่งสองสาม
มาดูกุมารกันเยอะๆนะครับ
เร็วเร็วหนักหนักหนักลูกหนักแล้วหนักแล้ว
เราเล่นเรื่องอะไรลูก
เล่นเรื่องกุมารครับ
อ่ะแล้วเราเป็นอะไรครับ
เกมไงเกมไง
เป็นเกม
เกมครับ
มาดูหนังกันครับ
มาดูหนังกันครับ
หนังเข้าวันไหนครับ
หนังเข้าวันที่ 21 ครับ
อ่า
เออ
อ่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่า พิงกี้มือ
ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปไหม